ไม่รู้จะติตรงไหนร้านเนี่ย คือตอนนี้รู้สึกได้กินเต้าหู้น้ำขิงไปแล้ว รายการเราไม่มีแขกรับเชิญมันไม่ได้หรอก ขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดเร้าใจของเรา
안녕하세요
ปากไม่เลอะคือแพ้
โอ้ยมันทาหน้าเลยเนี่ย
ถึงแล้วใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของอาเล็กนะครับผมวันนี้เรามาที่อารีกันนะจ๊ะ จริงๆแล้วอารีเนี่ยเป็นย่านที่มีของกินเยอะมาก แล้วก็มีคาเฟ่ดีๆเยอะมาก และวันนี้เนี่ยมีอยู่ 2-3 ร้านที่เล็กอยากมากินที่อารีนะครับผมไปกันเลยดีกว่าไป และตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอองตองแล้วนะฮะ นี่เพิ่งรู้ว่าเขาได้มิชลินไกด์ด้วยเข้าไปเลยดีกว่า วันนี้นั่งกินข้าวคนเดียวอีกแล้วครับผม จริงๆแล้วคือชื่อเต็มเขาเนี่ยคือร้านอองตองข้าวซอยครับผมจริงๆก็เน้นข้าวซอยเป็นหลักแหละจริงๆเขาก็จะมีอาหารเหนืออย่างอื่นด้วย อย่างเช่น น้ำเงี้ยวฮังเลไส้อั่วปูอ่อง ก็จะมีเมนูต่างๆ ด้วยที่เป็นอาหารเหนือ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสั่งข้าวซอยไก่ธรรมดาธรรมดาเลย 79 บาทเองอยู่ในอารีนะเนี่ย อีกอันนึงที่ไม่เคยกินที่ไหนนะครับผมจะเป็นข้าวซอยคั่วแห้ง แล้วก็ไส้อั่วเขาบอกไส้อั่วอร่อยนี่เลยคอมเมนต์นะแล้วก็เอาปูอ่องอีกอย่างหนึ่งเบาๆร้านแรกน้องไม้ไม่มาเราไม่วู่วาม ข้าวซอยนะเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วนะครับผมคือกลิ่นข้าวซอยดีมากคือแบบไม่รู้จะติตรงไหนร้านเนี่ยนี่นะเราคือชอบน้ำมากน้ำเขาแบบ กินข้าวซอยอะไรจะใส่ทุกอย่างเลยนะใส่ตั้งแต่ผักดองใช่ไหมแล้วมีหอมแดงแล้วก็มีมะนาวเรียกว่ามันครบอะเพราะว่าตัวรสชาติของข้าวซอยเองเขาจะเป็นแบบรสชาติแบบมันๆเค็มๆแล้วก็มีแบบเผ็ดๆนิดนึงเรียกว่าพวกเนี่ยมันจะช่วยแก้เลี่ยนได้ มันดีมากอะคุณผู้ชมเนี่ย นี่คือเขาบอกว่าคุณแม่ของเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสูตรข้าวซอยอันนี้แล้วเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เอามาปรับเปลี่ยนสูตรนิดหน่อยให้มันเข้ากับพวกเราอะไรเงี้ยนะมั้งซึ่งจริงๆแล้วร้านอองตองที่แรกเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่ส่วนที่อารีเนี่ยเป็นสาขาแรกของกรุงเทพเนี่ยแล้วพอเรากินเราก็รู้สึกว่าแบบอองตองอะอองตองแปลว่าน่ารัก โอเคจานที่2ของเรานะเนี่ยเลยอยากชิมอันนี้มากกว่าเพราะว่าไม่เคยกินเพราะว่ามันคือข้าวซอยคั่วแห้งครับผม คือก็เป็นเส้นออกเหมือนบะหมี่แบนๆเหมือนข้าวซอยนี่แหละแต่ว่าเดานะเขาน่าจะเอาไปผัดกับเครื่องเทศของข้าวซอยนี่แหละแล้วก็ผัดไข่เข้าไปด้วย อันนี้อร่อยอันนี้เนี่ยเป็นเหมือน feel แบบผัดหมี่รสข้าวซอยอร่อยอร่อยคนละแบบกับข้าวซอยธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยากกินข้าวซอยจริงๆอ่ะเราเล็กอ่ะเลยมองว่าสั่งข้าวซอยจริงๆไปเลยดีกว่าเราจะได้ความข้าวซอยเต็มๆ คือแบบว่าดี ไส้เขาจะแบบร่วนๆหน่อยอ่ะมันก็ไม่เผ็ดมากอันนี้ก็ว่าดี จ้วง กลิ่นมันปูนาชัดมากว่าน่ามีผสมอะไรหน่อยซึ่งมันก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นหรือว่าแบบมีความมันมากขึ้นก็อร่อยเหมือนกัน คือจริงๆแล้วร้านอองตองเนี่ยก็เป็นร้านข้าวซอยดังเรียกว่าดังมากแล้วมีหลายสาขาด้วยนะครับผมร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเข้าซอยพหลโยธิน 7 เข้ามาประมาณไม่ถึง100 เมตรอะร้านอยู่ซ้ายมือเลยอองตอง ร้านที่2ของเรานะครับผมอย่างที่บอกว่าเราจะหาอะไรล้างปากซักกันหน่อยนะครับผมร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของหวานที่เรียกว่าช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามาแรงมากๆนะครับผมถิงถิงบิงซูน้ำขิงครับ เชิญครับ ยินดีต้อนรับครับ ตอนนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด5รสสีนี่ไม่ใช่ใส่แค่สีไปเฉยๆนะฮะคือแต่ละสีเนี่ยก็จะมีรสชาติของมันด้วย และตอนนี้มีสีที่มาใหม่คือสีม่วงนะผมอันนี้เนี่ยคือโอนีแปะก๊วยเป็นขนมในโต๊ะจีนนะที่มีเป็นข้าวเหนียวแล้วก็เป็นหวานๆแล้วก็มีเผือกมีแปะก๊วยอยู่นั้นอันนี้ก็เลยเรียกว่าโอนีแปะก๊วยนะครับผมอันนี้เป็นรสใหม่ที่เขาบอกว่าเอาเข้ามาทดลองขายแล้วเอาออกไปแต่ว่าแบบลูกค้าโวยวายเขาบอกอยากกินเลยก็เลยต้องเอากลับเข้ามาเป็นเมนูตอนนี้เป็นถาวรแล้วปะ เป็นเมนูถาวรแล้วนะฮะ แป้งนุ่มมากนะฮะนุ่มแล้วก็หนึบแล้วก็ไส้ก็คือหวานอ่อนๆต่อไปเป็นรสคัสตาร์ดสีส้มนะฮะ อันนี้สายของหวานน่าชอบ พอได้ยินคำว่าคัสตาร์ดอะเรียกคิดว่ามันหวานกว่านี้แต่นี่คือกลิ่นคัสตาร์ดก็ชัดแล้วก็ไม่หวานมาก work บัวลอยรสชาติใหม่ที่ลูกค้าโวยวายถ้าเอาออกโอ้นี่แปลกกวย นี่ work มากจริงที่ไม่ควรออกอยู่แล้วอะ สีม่วง work และนี่ก็คือบิงซูเต้าถึงครับผมเป็นการเอาน้ำลำไยนะฮะมาทำเป็นบิงซูเป็นน้ำแข็งนี่ คนที่ไม่เคยกินบิงซูจะบอกว่ามันก็น้ำแข็งใสแต่ว่าจริงๆแล้วบิงซูไม่ใช่น้ำแข็งใสธรรมดามีวิธีการทำมันมีกระบวนการทำที่ต่างกันมากนะ ดีมากจริงคือถึงแม้ว่าตัวเนื้อบิงซูมันจะดูเบาๆอ่ะแต่ว่าแบบมันมีรสชาติแบบน้ำลำไยอยู่เต็มๆแล้วเต้าถึงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะลำไยเนี่ยช่วยเรื่องบำรุงเลือดแปะก๊วยรู้อยู่แล้วช่วยแบบเรื่องแบบบำรุงสมองรากบัวนี่ช่วยเรื่องผิวนะคุณผู้ชมนอกเหนือจากในชามเต้าถึงเนี่ยท็อปปิ้งอื่นๆเนี่ยถิงถิงเขาจะเอาแบบเฉาก๊วยก็มีประโยชน์แปะก๊วยก็มีประโยชน์เต้าหู้พุทราจีนลำไยเนี่ยคือท็อปปิ้งส่วนใหญ่เขาจะแบบมันเป็นของที่เรารู้ว่ามันมีประโยชน์อะเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ผมรู้สึกสบายใจในการกินของหวานที่นี่ครับ และนี่คือบิงซูน้ำขิงครับผมถามว่าทำไมเป็น signature นะก็คืออาม่าของพี่ๆเจ้าของร้านเนี่ยทำบัวลอยน้ำขิงทำเต้าหวยน้ำขิงมาก่อนนะผมอันนี้เนี่ยก็เป็นการเอาสูตรของอาม่ามาดัดแปลงให้มันกลายเป็นบิงซู ลุยเลยดีกว่า มันคือเหมือนกินน้ำขิงจริงๆอะปกติเราได้กินแต่น้ำขิงร้อนๆไงเราจะไม่ค่อยได้กินน้ำขิงเย็นๆแล้วแบบมากับ texture บิงซูเนี่ยมันเลยแบบเป็นสิ่งที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนแล้วมันดีมากๆฮะรสขิงก็คือชัด <coughs> หวานจางๆแล้วก็มีเผ็ดนิดนึงที่ลิ้นอ่ะ คือตอนนี้รู้สึกได้กินเต้าหู้น้ำขิงไปแล้วแต่ขาดปาท่องโก๋ซึ่งจริงๆแล้วมีใช่ไหม มีปาท่องโก๋ขอปาท่องโก๋หน่อยได้ไหมครับ ปาท่องโก๋ลงไปในบิงซูน้ำขิง นี่มันประหลาดดีอะแต่อร่อยอะ โคตร work เลยพี่แต่นี่ต้องบอกก่อนนะคือเล็กอะเป็นคนชอบกินเต้าหวยน้ำขิงอยู่แล้วแล้วพอมันได้กินแบบนี้มันแบบ มันเป็นอีกอย่างอะ เนี่ยกินมาผมกินมาเกือบหมดเนี่ย น้ำขิงเริ่มออกพี่มันคือน้ำขิงจริงไงเพราะมันเผ็ดไง มันเผ็ด นี่ครับผมมีอย่างหนึ่งสั่งมา คือตัวอันนี้เนี่ยเนื้อบิงซูจะเป็นนมสดครับผมนี่อะไรอะครับไข่มุกไข่มุกบุกไข่มุกบุกบุกไม่อ้วน
Real nice. It's better not to talk at all is my advice.
นี่คือบิงซูไข่เค็มนะฮะ ตอนนี้เป็นบิงซูไข่แข็งมาแล้ว นึกถึงไอ้เนี่ยมีอ่างไอติมไข่แข็งอะนี่แสดงว่าไข่เค็มจริงๆ เป็นไข่เค็มแท้ๆ ไม่ใช่เป็นแค่ซอสทำขึ้นมาปลอมๆนะ นี่คือต้องเป็นไข่เค็มจริงๆ เพราะว่าไข่แดงเวลามันโดนความเย็นเนี่ยมันแข็งติดน้ำแข็งเนี่ยเห็นปะ เพราะเขาใช้ไข่เค็มสูตรภัตตาคารนะฮะเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านมาบอก เฮ้ยนี่โคตรอร่อยเลยอะมีไข่แดงเค็มมีความแบบมันๆครีมๆเพิ่มเข้ามาหน่อยอะตอบโจทย์สิ่งที่สมองเราต้องการนะตอนนี้ครับ ร้านถิงถิงบิงซูน้ำขิงนะครับผมจริงๆเป็นร้านที่เล็กรู้สึกว่าคอนเซปต์ร้านเขาแบบดีมากก็คือเป็นร้านของหวานที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดจริงๆไม่ใช่แค่ไม่รู้สึกผิดแต่ว่ามันดีกับสุขภาพของคนที่มากินด้วยนะฮะก็ใครอยากกินตอนนี้เขามีตั้ง17 สาขาแล้วลอง search ใน Google หรือว่า search ดูนะฮะว่าใกล้ตรงไหนไปกินตรงไหนได้บ้างหรือว่าจะสั่ง Delivery เนี่ยเขาก็สามารถส่งได้แม้ว่าจะเป็นบิงซูแบบนี้ก็สามารถมีวิธีการส่งของเขาเหมือนกันนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมทางถิงถิงเนี่ยเขามี voucher มาแจกครับผมเป็น voucher 200 บาท 25 รางวัลนะครับผมวิธีการทำก็คือแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook นะครับผมแล้วก็แท็กเพจของถิงถิงบิงซูน้ำขิงเพจคืนนี้พร้อมกับแฮชแท็กที่จะขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม 25 ท่าน จะได้รับ voucher มากินที่ร้านฟรีๆไปเลย 200 บาทครับผมปรบมือให้ถิงถิงครับผม ยังมีร้านต่อไปครับผมซึ่งอยู่ในอารีเหมือนกันและอยู่ใกล้ๆเลย
I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me.
เจ้าของร้านโคตรเถื่อน <laughs> และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่เจ้าของร้านแล้วผมพี่บีครับผมพี่บีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงเราไม่ต้องยกมือไหว้แล้วเพราะว่าเราใช้ท่านี้แทนเพราะนี่คือท่าชื่อร้านเลยครับผม shaka เป็นสัญลักษณ์ของทักทายของชาวฮาวายใช่ไหมครับ
ฮาวายครับ
แปลว่าอะไรฮะ
ซึ่ง ถ้าแปลง่ายๆแปลว่า hang loose ครับแบบว่าสบายๆทำตัวตามสบายเป็นการทักทายแทนที่จะยกมืออย่างนี้ก็ทำอย่างนี้
แล้วส่วนอาหารนะครับผม
ก็อาหารเป็น homemade ครับส่วนตัวคือชอบอาหารเม็กซิกัน
ครับ
เมนูแรกๆเลยที่คิดมาก็เป็นพวกนาโชเป็นพวก
นี่นาโช
quesadilla เป็นทาโก้เป็นบริโต้ครับพาสต้าต่างๆมีสเต็กครับมีเบอร์เกอร์แล้วก็ช่วงหลังๆมาก็เราก็เพิ่มอาหารไทยเข้าไปด้วยครับ
ผมเห็นมีหมูปลาร้ามีปูไข่ดองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เวลาพี่บอลชวนมานั่งกินข้าวที่ shaka ผมก็รู้สึกแบบผมอาจจะไม่ค่อยอยากมาเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นอาหารเด็กอ้วนอ่ะซึ่งมันอร่อยมากคุณผู้ชมเมนูส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบเนี้ยซี่โครงเป็นแบบขนมปังเป็นแป้งเป็นทอดคือถ้าเกิดลดความอ้วนอยู่อ่ะ
ชีส เอาไว้เป็น cheat day แล้วค่อยมาครับ
เอาไว้เป็น cheat day แล้วคุณค่อยมาจริงอาหารอร่อยมากจริงสั่งอาหารก่อน
Hooked on a feeling, I'm high on believing that you're in love with me.
และวันนี้นะผมรายการเราไม่มีแขกรับเชิญมันไม่ได้หรอกขอต้อนรับแขกรับเชิญสุดเร้าใจของเรา น้อง
안녕하세요 Hi
หวานอะ หลายๆคนคงจะคิดถึงน้องไม้นะครับผมเพราะน้องไม้เนี่ยไม่ได้โผล่มา
สวัสดี
2-3 เทปแล้วคนก็คิดถึงมันตอนนี้ทำงานแล้วไง พอโตเป็นสาวทำงานแล้วเขาแบบออกไปพบปะหนุ่มๆสาวๆข้างนอกเขาก็แบบลืมพี่ลืมเชื้อ
หรือพี่ลืมเชียร์คือ
ว่างๆเนี่ยอันนี้คือมาก็คือหิวข้าวเฉยๆนะ
Lips as sweet as candy, its taste is on my mind.
โอ้ยร้อน
ร้อนเหรอ
อืม
mac and cheese เนี่ยก็คือเส้นมักกะโรนีนะผมเอาไปคลุกกับชีสที่ผ่านการปรุงรสมาแล้วแล้วเอาไปอบเป็นการ
อืม
combination ของแป้งชีสครีมและ
เบคอน
เบคอนโคตรอ้วนโคตรอร่อยเลยโคตรชอบกินเลย
อร่อย
ที่เนี่ย
ชีสล้วน
เป็นชีสเน้นๆอะแล้วเบคอนเกรียมๆ
All the good love when we're all alone. Keep it up.
พี่บีครับนาโชจริงมีกี่หน้านะมีเนื้อมีผักมีหมูปะ
เนื้อมีหมูมีไก่แล้วก็มีหน้า Hawaiian นะครับแล้วก็มีหน้า ham and cheese นะครับ
อ๋อคือมีหลายหน้าเลยนะแต่ว่าที่สั่งมาเนี่ยเป็นหน้าเนื้อเพราะเฮียเคยมากินแล้ว
ๆมีอีกหน้าหนึ่ง
ham and cheese ไง
หน้าเนื้อ
นั้นใจเสือ
<laughs> กำลังจะเล่นนะ
หิวนักใช่ไหม
อืม
อร่อยไหม
อืม
นี่ sour cream ใช่ช่วยตัดเลี่ยนอันนี้คือกินเพลินมากมันไม่ได้มีแค่รสชาติแบบกลมกล่อมหวานซอสมะเขือเทศเปรี้ยวมะเขือเทศแต่มีแบบเขาโรยพริกอะไรมาหน่อยๆนึงอะทำให้แบบมันครบจริงๆอะใส่ถุงมือ
อืม ใครทำไมอ่ะ
พร้อมปากไม่เลอะคือแพ้โอเคปะ
โอ้ยทาหน้าเลยเนี่ย
<laughs> หนึ่งสองสาม
ไม่ทั้งนั้นนะ
เร็ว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 
อืม เดือบ้าปากหรือบ้าไม่เนาะ
ไม่เลอะ อร่อยอ่ะ ซี่โครงหมูเนี่ยมีให้เลือก2ซอสก็คือซอสบาร์บีคิวซึ่งคืออันนี้นะผมก็จะเป็นแบบรสชาติแบบหวานๆหอมๆแบบบาร์บีคิวหน่อยอีกซอสหนึ่งก็คือซอส buffalo ก็คือที่เป็นแบบซอสใส่ buffalo wing ที่จะเป็นแบบเผ็ดๆนิดนึง
เนื้อโอเคเลยนะไม่เหนียวแล้วก็เขาเรียกว่า
ใช่นี่ก็คือไม่ได้ใช้แรงในการแทะก็คือเอาฟันไปกัดเฉยๆก็คือเนื้อก็หลุดออกมาจากกระดูกหมดแล้ว เนื้อยุ่ยๆ
เปื่อยๆเลยอะ
ชอบอ่ะพอมันแป้งสีดำแล้วมันเข้ากับสีทองของไก่อ่ะ
อืม
สีเหลืองของซอสสีเขียวของผัก
สีน่ารัก
สวยอ่ะ นี่ก็แป้ง charcoal ใช่ไหมครับพี่บี
เป็นหมึกปลาหมึกครับ
อ๋อแป้งอ๋อหมึกปลาหมึก
โอ้
นี่เฮียให้ครึ่งใหญ่ของหนูเลยเนี่ย เอ้าเฮียใหญ่กว่านี่หว่า
อืม
ไก่ดีมาก กรอบนุ่มตัวซอสสีเหลืองอ่ะคือเป็น honey mustard พอดีหรือว่าไม่เผ็ดออกหวานๆมันๆหน่อยเข้ากับไก่กับขนมปัง
ไม่เผ็ด อืม
นี่ไก่กินนิดเดียวเนี่ยก็คือกินหมดได้เลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
นี่อร่อยมากจริงนอกจากอาหารเด็กอ้วนทั้งหลายนะครับอาหารฝรั่งทั้งหลายแล้วเนี่ยที่ shaka เนี่ยเขามีอาหารไทยทั่วไปด้วยแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือมีแบบหมูปลาร้า อันนี้เฮียโคตรชอบ
อันนี้คือซอสน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ปลาร้า โคตรเข้มเข้มในที่นี้คือปลาร้าเข้มมากสายปลาร้าแห่งเฮียโคตร love
ขอดมหน่อยดิ โอ้ ปลาร้าติดจมูก
อันนี้เป็นหมูแดดเดียวทอดใช่ไหมครับพี่บี
ย่างครับย่างกระทะ
หมูย่าง แดดเดียวปะ
เป็นไม่แดดเดียวครับ
ไม่แดดนะฮะหมูเนี่ยดูแบบดูอาจจะแบบไม่ได้นุ่มนะแต่จริงๆนุ่มมาก โอ้ อะไรอ่ะ
ที่นี่มันมีเกมถ้ายก20ครั้ง bicep curl จะได้เบียร์ฟรี
เอายังเล็กไหวไหม
ให้เจ้าของร้านโชว์ก่อนให้เจ้าของร้านโชว์ก่อน
อะไรวะ
สอง
3 4 5
17 18 19 20รับเบียร์ฟรี
ไปเอาเบียร์ฟรีเอาเบียร์ฟรี
แก้วหนึ่ง
ดูแขนพี่เขาก่อน
แค่นั้น
เออ
เออ
1 2 3 4
ดูไม่
5
มีอารมณ์อะไรเลยเว้ย
6 7ปล่อยพลังหน่อยเอ้ยอย่าเท้าดิมันไอเนี่ย
ไม่เกี่ยว
10
10นี่
มาแล้วอ่ะเริ่มสโลว์แล้วว่ะ4
ให้ลุ้นให้ลุ้น
15
5 14 13
25เลยได้ไหม
7 18 19
9 19.1
20เอ้ยขนาด
โอเคผมได้รับคาโบนาร่าฟรีนะครับวันนี้
ครับผม
ขอแป๊บนึงพี่บีไปแล้ว เอาฟอร์มออกเอาฟอร์มออกก่อน เมื่อกี้ <laughs> ก็คือถ้าเป็นสำหรับลูกค้าทั่วไปเข้ามาเนี่ยก็คือทางร้าน shaka เนี่ยเขามีเกมให้เล่นก็คือเนี่ยยกดัมเบลน้ำหนัก15 โลได้20 ครั้งได้รับเครื่องดื่มฟรีไป โอเคสำหรับร้าน shaka นะครับผมจริงๆไม่ได้มีอาหารแค่นะอาหารเนี่ยเขามีหลากหลายมากแล้วมี Delivery ด้วยทางไหนบ้าง
ทาง LINE MAN กับโรบินฮูด
แล้วร้านเขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเหรอ
ร้านเขาเปิด 10 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เปิดทุกวันเลย
ร้านเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีโซนข้างในจริงๆมีชั้น 2 ด้วยชิลๆเหมือนกันนะครับผมบางวันก็เป็นดนตรีสดบางวันก็เป็นดีเจ มีกีฬาให้ดูนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรม
อืม
มีบรรยากาศดีๆให้ด้วยร้านนี้จริงๆเฮียว่าชิลอ่ะ ร้านที่อาหารอร่อยอยู่ตรงนี้เองครับผมปากซอยอารี 6นะครับผม
อยู่ใกล้กรมประชาสัมพันธ์
อันนี้เจ้าของร้านฝากมาบอกนะครับผมว่าร้านนี้คือร้าน shaka นะครับผมไม่ใช่ชาการิกิแต่อย่างใดเพราะว่าเขาว่าชอบมีคนมาผิดบ่อยมากแล้วบางทีแบบมายืนรอเพื่อนแล้วก็แบบรอเพื่อนออกมาจากชาการิกิแต่นี่ shaka
เคว้งอ่ะ
นะครับผมโอเควันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการ มากินย่านอารีเพราะว่าจริงๆแล้วเฮียไม่ค่อยได้มากินข้าวแถวอารีเลยทั้งที่แบบรู้ทั้งรู้นะว่าร้านอาหารนะเยอะมาก
อือหือ
แต่มาย่านอารีนี่คือแบบน้อยมากตอนนี้ก็เลยอยากเรียนรู้ร้านอาหารในอารีเดี๋ยวจะมาอีก
อืม อืม
มาไหมรอบหน้าถ้าว่าง
อือหือ
ก็มานะจ๊ะเพราะว่าแฟนๆคิดถึงหนูเต้าหวยอยู่ไหนอะไรเงี้ย
อยู่มาก
สำหรับวันนี้นะผมก็ได้ไป3ร้านเลยวันนี้เริ่มต้นด้วยอองตองข้าวซอยนะครับผมต่อด้วยของหวานเบาๆถิงถิงแล้วก็มาจบที่ชิลๆที่ shaka นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมสำหรับร้านถิงถิงด้วยรับ voucher ฟรีนะครับผม ปิดรายการซีหมวย ก่อนที่พวกเราจะเข้าไปนั่งชิลดูฟังเพลงแล้วก็กินคาโบนาร่าที่เฮียได้ฟรีมาพูด
ก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งกินของฟรีที่เราได้รับมานะคะ ก็วันนี้ก็อาหารของอาเล็กอะเนาะต้องขอลาไปก่อน กินมาเยอะเลย3ร้านละ ถึงว่าจะไม่ได้กินเลย อาหารของอาเล็กนั่งกินเราจริงจังค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ วิ่งแล้ววิ่ง บายดิบายเสียงสองใส่กล้อง
shaka ไป
อยู่แถวอารีนี่ใช่อารีอารีกับรืออะไรนะ
นั่งในกัน อันเนี้ยฮาไม่ยอมเล่น
บ๊ายบาย
เลยอยากรู้เธอเป็นคนเช่นไร อยากรู้เธอมาหมอกร้ายแล้วหายไป อยากรู้ ทิศทางเธอมานั้นเพื่อใครคำตอบ กับฉัน ให้เธอลอง คำนั้น ว่ารักเธอเพื่อนใจ กันและกัน